นรกเศรษฐกิจรออยู่ โหรฟองสนานเตือน นายกเข้าเคราะห์ ใช้อำนาจไม่ระวังกรรมย้อนศร จากกรณีที่ ห้า ตุลาคม หกหก ที่ผ่านมาค่ะ โหรฟองสนานจามรจันทร์ นักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงในการพยากรณ์ดวงเมืองรัตนโกสินทร์ได้แชร์คำทำนายของตนเองค่ะ ที่ถ่ายเอาไว้นานมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับดวงเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในแคปชั่นค่ะก็ระบุว่า คุณเสรีพิสุทธิ์เล่นเรื่องตั้งผบตรจ้า ทำแล้วจะยังไง ก็ตั้งหลักแก้เป็นเรื่องๆไปค่ะท่านนายก ยื้อยาวๆ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างน้อยผู้เสียหายตัวจริง ถึงรองทั้งหลายก็ยังไม่ออกมา แต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เคยโดนหนักมาแล้ว กรณีคุณถวิลเปลี่ยนสี แฮชแท็ก บิ๊กตู่สุดที่รักของแม่หมอ เคยผจญกรรมหนักกว่ามากมายนัก แฮชแท็ก กำลังส่องดวงเมืองปี หกเจ็ด และคนทุกลัคนาราศีจ้ะ ท่านนายก ยื้อไปให้ถึงวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด ก็แล้วกัน ใจเย็นๆ คือปีนี้แม่หมอก็จะค่อยๆปล่อยของอ่ะ ซึ่งในส่วนของคำทำนายนั้นค่ะ ระบุว่าตั้งแต่วันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ผู้นำหรือคนสำคัญขององค์กรต่างๆ เข้าเคราะห์ทางกฎหมายหรือระเบียบ หากจะมีการใช้อำนาจหรือใช้ระเบียบที่เกินขอบเขต หากไม่ระมัดระวังจะสร้างความขัดแย้งในสังคม หรือย้อนกลับมาเล่นงานผู้ใช้อำนาจอย่างสาหัส และล่าสุดค่ะ วันนี้เองค่ะ หก ตุลาคมก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Big Name วีรไทยสันติประภพ หนึ่งในกลุ่มมือไม้พระสยามที่ช่วยปกป้องรักษาบ้านเมือง แฮชแท็ก เริ่ม ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นรกเศรษฐกิจรอดวงเมืองอยู่ แฮชแท็ก ช่วยกันกระตุกวันนี้ อาจช่วยลดความรุนแรงลง พร้อมกันนั้นค่ะ แม่หมอฟองสนานก็ได้แชร์ข้อความของดอกเตอร์วีรไทยสันติประภพ อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่วันนี้ได้เขียนบทความค่ะ โดยได้พูดถึงประเด็นการบริหารบ้านเมืองด้วยความรับผิดชอบ เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของผู้มีอำนาจรัฐ พร้อมกับสรุปความคิดเห็นเอาไว้นะคะว่าผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา แสดงให้เห็นชัดว่าประชาชนจำนวนมาก ต้องการการเปลี่ยนแปลง การปฏิรูปมากกว่านโยบายประชานิยม เชื่อว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้ากระแสเรียกร้องเรื่องการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูปจะยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก ในขณะที่ทรัพยากรด้านการคลังก็จะยิ่งจำกัดมากขึ้น นอกจากนี้ถ้าผู้มีอำนาจรัฐเริ่มต้นบริหารประเทศด้วยนโยบายที่ไม่รับผิดชอบแล้ว ความน่าเชื่อถือจะไหลลงเร็ว ทั้งจากในแล้วก็ต่างประเทศ ทำอะไรต่อไปก็ยากไปหมด มีแต่ความไม่เชื่อมั่นคลางแคลงใจกัน นโยบายที่จะสนับสนุนการปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงสำหรับอนาคตของประเทศก็จะยิ่งเกิดได้ยากมากขึ้น โจทย์วันนี้เลยน่าจะเป็นว่าจะช่วยกันหาทางลงให้กับนโยบายที่หาเสียงเอาไว้แล้ว แต่ไม่ควรทำได้อย่างไร มากกว่าที่จะเดินหน้าต่อ ทั้งที่รู้ว่าจะสร้างปัญหาตามมาอีกมากมาย อย่างไรก็ดีค่ะ แฮชแท็กที่โหรฟองสนานจามอนจันติดเอาไว้นะคะ บอกเอาไว้ว่าเริ่ม ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นรกเศรษฐกิจ รอดวงเมืองอยู่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลหรือเปล่า ก็ภาวนาค่ะว่าท่านนายกเศรษฐาจะขับเคลื่อนให้ประเทศเดินหน้าได้อย่างราบรื่นปลอดโปร่ง แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนคนไทยให้ได้มากที่สุดนะคะ ขออย่าได้เกิดนรกเศรษฐกิจแก่ประเทศไทยดังคำทำนายเลยค่ะ นี่ก็เป็นเพียงคำทำนายนะคะ จากการพยากรณ์จากโหราศาสตร์ ฟังเพื่อตั้งสติให้ระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ